เรื่องดีๆ CPF วันนี้ค่ะสุกี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ เพื่อส่งมอบกุ้ง CP Pacific ให้กับคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เพื่อขอบคุณและเป็นขวัญกำลังใจนะคะ ในการสู้ภัยโควิดรอบใหม่ และเป็นการตอกย้ำนะคะ ว่ากุ้งของเรานั้นสดสะอาดปลอดภัยสามารถทานได้ ช่วยพี่น้องเกษตรกรไทยฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล ตรวจสอบย้อนกลับได้ด้วยนะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามสุกี้มาเลยค่ะ CEO คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ พร้อมด้วยคุณไพโรจน์อภิรักษ์นุสิทธิ์รองกรรมการผู้จัดการบริหาร CPF มอบผลิตภัณฑ์กุ้ง CP Pacific จากโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 จำนวน 300 กิโลกรัม ให้ทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์ในสถานการณ์โควิดรอบใหม่ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวรีพิชิตโชค รองผู้อำนวยการฝ่ายยุทธศาสตร์องค์กรและทรัพยากรบุคคล และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้รับมอบ โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ในครั้งนี้ นอกจากจะช่วยเป็นเสบียงหนุนทัพนักรบเสื้อกาวน์ในการรับมือสถานการณ์โควิดรอบใหม่แล้ว ยังถือเป็นการตอกย้ำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นว่า ผลิตภัณฑ์กุ้งของไทยมีความปลอดภัย ทุกคนสามารถทานได้อย่างมั่นใจ สำหรับกุ้ง CP Pacific ของบริษัทเป็นกุ้งที่เลี้ยงด้วยระบบ Biosecurity และนวัตกรรม 3 สะอาด ควบคู่ไปกับมาตรการ GAP โดยบริษัทได้ถ่ายทอดองค์ความรู้การเลี้ยงสัตว์น้ำตามหลักวิชาการให้กับเกษตรกร เพื่อช่วยให้ผลผลิตมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ปลอดภัย ปราศจากโรค และการปนเปื้อน ส่งตรงจากฟาร์มระบบปิดจากจังหวัดระยองและจังหวัดเพชรบุรี สู่โรงงานแปรรูปในพื้นที่ด้วยระบบขนส่งห้องเย็นที่ทันสมัย ลดการสัมผัสมือทำให้กุ้ง สด สะอาด ปลอดภัย โดยผู้บริโภคควรปรุงสุกด้วยความร้อนตามคำแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและโภชนากร ก็ทานได้อย่างปลอดภัย
ในส่วนของสัตว์น้ำเองทั้งกุ้งทั้งปลาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นต้นเหตุของการแพร่เชื้อโรคนะครับแต่สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผู้บริโภคจำนวนมากนะฮะตระหนักกลัวไม่กล้าที่จะบริโภคอาหารทะเลนะครับต้องเรียนว่าในเรื่องของการบริโภคสัตว์น้ำเนี่ยนะครับสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็กุ้งของเราเนี่ยมาจากเกษตรกรที่มีการเลี้ยงถูกต้องอยู่แล้วนะครับยืนยันได้ว่ากุ้งเราสะอาดปลอดภัยครับ
นอกจากนี้บริษัทยังสนับสนุนช่องทางการตลาดเพื่อจำหน่ายกุ้งจากฟาร์มถึงมือผู้บริโภคโดยตรงณร้าน CP Fresh Mart และแมคโครทุกสาขา เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในภาวะวิกฤตโควิด -19 รอบใหม่นี้ไปด้วยกัน